บ้านหลังนี้จอดรถในบ้านได้ถึง สอง คันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ บ้านใกล้ทางด่วนเดินทางสะดวกเข้ามาดูหลังนี้เลยค่ะ หมู่บ้านอยู่เจริญหนึ่งรังสิตธัญบุรีคลองสี่ค่ะ หลังนี้นะคะเข้าจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะเรียกสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ต้องการใช้มอเตอร์เวย์นะคะ หลังนี้สะดวกมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะหน้าบ้านนะคะ มีความกว้างถึง ห้า เมตรครึ่งนะคะ สามารถจอดรถในบ้านนะคะ ได้ถึง สอง คันเลยค่ะ ตอบโจทย์มากๆสำหรับท่านไหนนะคะ ที่มีรถหลายคันนะคะเดี๋ยวตามแพรวเข้ามาดูในบ้านกันนะคะนี่ค่ะ อยู่เจริญนะคะ ตามสไตล์อยู่เจริญเนี่ยฝ้านะคะจะสูงอย่างนี้เลยนะคะ มีความโปร่งมากๆเลยนะคะ เข้ามาก็จะพบกับมุมนั่งเล่นอย่างนี้ก่อนเลยนะเดี๋ยวตามพามาดูส่วนอื่นกันนะคะ นี่ค่ะ เข้ามานี่เลยนะคะ ก็จะพบกับโต๊ะรับประทานอาหารขนาดสี่ที่นั่งอย่างนี้นะคะ ก็แถมให้ไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ หลังนี้มีสี่ห้องนอนนะคะสองห้องน้ำชั้นล่างนะคะ มีห้องนอนนะคะสำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะ ชั้นล่างนี่ใช้เป็นห้องนอนได้สบายๆเลยนะคะ เพราะว่าเตรียมม่านไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถพักผ่อนได้นะคะ หรือจะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ก็ได้เลย เดี๋ยวตามแพรวมาดูในส่วนของห้องครัวกันบ้างนะคะ หลังนี้นะคะ เรียกได้ว่ารีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยจริงๆนะคะ นี่ค่ะเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็ขึ้นใหม่นะคะ หลังคานะคะ พื้นตรงนี้ก็คือต่อเติมใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องครัวของเรานะคะนี่ค่ะไฟสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ รวมถึงมีช่องแสงนะคะถึงสองช่องทำให้เวลากลางวันเนี่ยนะคะ มีแสงสว่าง มาดูห้องน้ำชั้นล่างกันนะคะ ห้องน้ำเนี่ยทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยนะคะ เราก็นี่ค่ะรีโนเวทแล้วก็ปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งห้องเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตามพาไปดูชั้นบนกันนะคะ ว่าตกแต่งต่อเติมยังไงไปบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ มาดูชั้นบนกันนะคะ ทั้งชั้นบนและชั้นล่างนะคะ กระเบื้องพื้นเนี่ยปูใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ ตอนนี้พออยู่ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะมีขนาดกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หลังนี้นะคะผ้าม่านเนี่ยเราตัดให้ใหม่นะคะ มีช่างเข้ามาวัดพื้นที่โดยเฉพาะตัดม่านสำหรับหลังนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ไปดูห้องนอนเล็กอีกที่เหลืออีกสองห้องกันนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะ แต่ก็ยังวางเตียงห้าฟุตหกฟุตได้สบายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย อีกห้องนึงนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากันนะคะ ห้องเล็กสองห้องนะคะ สามารถวางเตียงห้าฟุตหกฟุตรวมถึงวางตู้เสื้อผ้าได้สบายๆเลยนะคะ และเอกลักษณ์ของบ้านอยู่เจริญนะคะ หลายๆโครงการของอยู่เจริญเนี่ยก็จะมีพื้นที่ตรงส่วนนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นชั้นลอยนะคะ ที่สามารถวางโต๊ะหมู่บูชานะคะ หรือว่าจะใช้เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้แบบสบายๆเลยนะคะ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ อีกห้องนึงนะคะ ตามเข้ามาดูเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าห้องน้ำทั้งชั้นบนและชั้นล่างนะคะ เราปูกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังรวมถึงเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่แบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย ต้องการนัดชมบ้านนะคะ สามารถโทรหรือไลน์หาแพรวนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ